สวัสดีค่ะทุกคนได้ยินกันไหม วันนี้เราไม่รู้นะว่าเราอะกะว่าแบบเออถ้าไม่รู้เนี่ยเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะ เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบ ว่าเราเนี่ยจะสามารถสร้างบ้านหรือว่าสร้างทำอะไรได้แบบที่เขาทำแต่เราคิดว่าเราต้องทำได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เรามีเงินอยู่ในเกม Infinity ไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อหรอก ไม่มีใครเชื่อหรอก มันไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว มันช้าเกินไปไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอเร่งหน่อย มาแล้ว ได้สี่แสนนะคะ ทุกคนดูดีเดี๋ยวเราขอขออันนี้กันก่อนนะ ชิป เป็นไง ได้แล้วได้แล้ว เออ อันนี้ทำ quest เสร็จแล้วเราก็จะมาแบบ นี่นะทุกคน เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเติมไอ้ต่อเติมด้วยถ้าแบบ ถ้ามันต่อเติมได้นะ เราก็จะต้องทำอันนี้กันก่อน ชึบ ชึบ เราไม่ต้องกลัวเงินหมดนะทุกคน เพราะว่าเงินแบบ โอ้โห infinity เลย กลัวเงินหมดทำเพื่ออะไร คนดูดิ เราไม่กลัวหรอกเงินหมดอะ กลัวอะไรรู้ไหม กลัวมันจะอัปเกรดไม่ทันดิ โอ้โห กลัวมันจะช้า เออ กดผิด กดผิด เอาใหม่ เอาใหม่ มีตู้เย็นด้วยไหม ไม่มีอ่ะ อ๋อมี ตู้เย็นสองอัน หน้าตาคล้ายๆ Brookhaven เนาะ หน้าตาคล้ายๆ Brookhaven แต่มันไม่ใช่ Brookhaven ไง เพราะมันสนุกกว่า Brookhaven อยู่นิดเดียว โห ทุกคนดูต้องรับสมัครแล้วแบบ อะไรเนี่ย มันจะมี quest ทุกรอบนะคะ มีความสุขจัง ช่วงนี้ผมคุยกับผู้หญิงคนนึงแบบสนิทสนมเลยล่ะ รู้สึกว่าจะไม่โสดอย่างเป็นทางการแล้วครับ แล้วนะครับ ส่งข้อความโซเชียลลง ส่งข้อความโซเชียลเมื่อเดือนก่อน บอกว่าหลังอ่านโพสต์แล้วรู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีละ อยากทำความรู้จัก เราก็เลยเพิ่มเพื่อน และ และได้คุยกัน เธอบอก Morning กับ Good Night ทุกวันเลยอะ เลยนะ มีความสุขมากๆเลย แค่แลกรูปกันไม่เคยวิดีโอคอล บอกว่าความสัมพันธ์พัฒนาเร็วเกินไป ต้องใช้สเป เออ special ป่ะ สเปคก่อนกันและ และกัน แต่เวลาของเธอลงรูปอะ โซฟี่ ดู ดูดีทุกรูปเลย เวลาคุยก็รู้สึกไม่ได้เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนคน ก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปาฐกถาพิเศษ และทรงร่วมการสัมมนาประจำปีของหอจดหมายเหตุต่างประเทศ
ขี้เกียจอ่านแล้วทุกคน ขี้เกียจอ่าน
ทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่แปด
คอยท่าเจ้าอยู่เด
เวลาแปดนาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
้ นี่ไงตึ๊บ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ไป ได้มาแล้ว
เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองวิชาประวัติศาสตร์
รวยมาก
ส่วนการศึกษา โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงร่วมการสัมมนาวิชาการประจำปีเฉลิมพระเกียรติ พลเอกหญิงศาสตราจารย์เกียรติคุณ
ได้มาแล้วอีกอันหนึ่งก็คือแบบ
ดอกเตอร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ดีมาก
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากนะเพราะว่าแบบ
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่ไง
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดขึ้น
มันสร้างอยู่ตรงนี้นี่เอง
เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างสถาบันการศึกษา
แล้วเราก็ต้องสร้างที่เหลือต่อเหรอ
โดยมีพลโทอุดมแก้วมหา
อ๋อ อันนี้สร้างแล้วใช่
ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
อันนี้สร้างแล้วลืมลืม
พร้อมด้วยนักเรียนนายร้อย
อันนี้เป็น
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ที่ขาย ขายของสำหรับเด็กปะ
และนักวิชาการ อาจารย์รวมถึงนิสิตนักศึกษา
เนี่ย น่าจะใช่ขายของสำหรับเด็ก
จากสถาบันการศึกษาและองค์การพลเรือน เข้าร่วมการสัมมนา
อัปเกรดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวตังค์จะหมดนะ
โอกาสนี้ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่อง เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีน ทรงถ่ายทอดพระประสบการณ์
อือ อืออือ
ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ทรงศึกษาภาษาจีนมาอย่างต่อเนื่อง และในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองและมณฑลต่างๆของจีน
เออดีว่ะ
ทรงใช้ภาษาจีนในการสื่อสาร
yes ดีว่ะดีว่ะโอ้โห
และเคยเสด็จพระราชดำเนินประสานพระอักษรจีน
เวลสิบเอ็ดแล้วว่ะ ดีว่ะดีว่ะ
และวัฒนธรรมจีนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ไทยกับจีนมีความร่วมมือระหว่างกันมาตลอด เกิดจากพระราชดำริ ภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราช่ดำริ
นี สร้างแป๊บหนึ่งนะคะ
ร่วมมือกับหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีน
สร้างแป๊บหนึ่ง
เช่นด้านการศึกษา การวิจัยและการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม
น่ะรอมันเห็นปะ นี่มันจะชอบเป็นอย่างนี้เลย
ร่วมมือกับสภาวิทยาศาสตร์แห่งจีน มีทุนการศึกษาระดับปริญญาเอก แลกเปลี่ยนความรู้งานวิจัย
เฮ้ยสองดาวเลยเหรอโอ้โห
และนวัตกรรมด้านดาราศาสตร์และอวกาศ ความร่วมมือด้านนาโนเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ
yes ดีมาก
การวิจัยพัฒนาแสงซินโครตรอน
ดูหน่อยดิ
ความร่วมมือการวิจัยขั้วโลก
โอ้โหทุกคนดูดิ
และการเสด็จพระราชดำเนินครั้งล่าสุดเมื่อวันที่
ดีมาก
สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ๆว้า ว
ทรงนำนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
หายากนะเนี่ย
ไปทัศนศึกษาที่เมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง
ขออีกอันหนึ่ง
เพื่อให้นักเรียนนายร้อยเพิ่มพูนความรู้ทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมของจีนจากประสบการณ์ตรงและสถานที่จริง
เออพอดี นี่ไง เอ้ย เอ้ยมาว่ะ
และสุดท้ายทรงกล่าวถึงความสัมพันธ์ไทยจีนครบรอบ ห้าสิบปี
ชุดหมูน้อย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะคะ อยากได้มาก
ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มันน่ารักสุดๆเลยอะอยากได้เหรอ
รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์
ถ้าเราทำครบมันจะได้อะไรเหรอ
รัฐวิตราภรณ์ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
คิดว่าจะได้ชุดนะแต่ว่าไม่ได้หรอก
แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
คิดว่าไม่ได้ชุด
เป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ระดับสูงสุดสำหรับชาวต่างชาติ จากนั้นทรงร่วมการสัมมนาในหัวข้อ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน
เชื่อไหมพยาบาลอะเวลาเรียกจะมีคนมาเห็นปะ
มุมมองจากเอกสารงานแปล เอกสารสำคัญจากประเทศจีน รัสเซีย กัมพูชา
เนี่ยมันจะมีคนเข้ามาตลอดเลย
สหรัฐอเมริกา มาเลเซียและอังกฤษ
แบบโอ้โหเข้ามาตลอดขนาดนี้
มีนักวิชาการจีน วิทยากรจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และมหาวิทยาลัยศิลปากร
นี่ไง เออลืมลืมลืมมันสามารถอันนี้ได้แหละ
งานแปลเอกสารทางประวัติศาสตร์ ในมุมมองจากความสัมพันธ์ทางการทูต
ลืมลืมลืม
ระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน
เติมให้มันแบบ
สำหรับหอจดหมายเหตุของ
ให้มันหนาๆไปเลยค่ะ ให้มันแบบ
โครงการใน
อย่ามาบอกว่าฉันธรรมดาเกินไปแบบไม่เอาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งอย่า อย่า
สยามบรมราช
พูดใหม่ พูดใหม่ อย่า อย่ามาพูดกับฉัน
การตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมและจัดเก็บเอกสารเกี่ยวกับประเทศไทยและหอจดหมายเหตุต่างประเทศ
การตกแต่งไม่สวยงามไม่ใช่ของฉัน มันไม่ใช่เรื่องของฉันที่ฉันจะต้องแบบ
ตั้งแต่ปี
ทำไม่สวย มันไม่ใช่
โรงเรียน
ฉันต้องทำสวยตลอด
และนักวิชาการ
โซฟาเนี่ย มีลูกด้วย น่ารักอ่ะ มีลูกด้วยอ่ะ ดูดิทุกคน เนี่ยมีลูกด้วย น้องน่ารักมาก เขาน่ารักมากเลย เขาอุ้มลูกด้วยอ่ะ อุ๊ย เขาอุ้มเด็กด้วย ดูดิ น่ารักจัง ดูดิ เขาอุ้มลูกด้วยอ่ะ คนดูดิ เขาอุ้มลูกอ่ะ เอาเอาเอาทำ quest เอาเอาเอารับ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  โหโห quest quest เยอะมากที่ทำ
จากการดำเนินการ
อ่า กว่าจะถึงสิบเอ็ด ชืบ อันแน่ ไม่ต้องเอาแล้วค่ะ สองแสนอะ ฉันได้มาเกินสองแสนแล้วมั้ง
ชุดข้อมูลสำคัญในช่วงสงครามเย็น
ชืบ
ค่ายคอมมิวนิสต์ และชุดข้อมูล
มันก็ได้อยู่นะ
ประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชาอินโดจีน รวบรวมเอกสารสมัยสงครามเย็น
อ๋อ นี่ไงเห็นไหม
สงครามเย็น
ร้านขายเสื้อผ้าเด็ก
อาเซียนสู่
ไม่ใช่ร้านขายไอ้นั่นน่ะ
ชุดข้อมูลนี้จะมีคำอธิบายตามมาตรฐานสากล
ทุกคนดูดิ
แหล่งข้อมูลและคำอธิบาย
ดู
ทำให้ผู้ใช้ข้อมูลทราบว่าข้อมูลมาจากที่ใดมีรูปแบบอย่างไร
ทุกคนดูเขาเลี้ยงเด็กด้วยอะ น่ารักมาก
การจัดทำบัญชี
เนี่ยเห็นปะ
ประเทศ
เขาพาเด็กมาออกมาเดินเล่นด้วย
ต่างประเทศทูล
น่ารัก
เพื่อเป็นประโยชน์ในเชิงวิชาการต่อไป
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ นี่เป็นไง
ทูลกระหม่อมอาจารย์
ไม่มีใครพูดแย่เลยนะคะ ไม่มีใครว่าแย่เลยนะ
ด้วยหลักฐานและข้อมูลจริง
วิลล่าริมทะเล อันนี้ก็เต็มร้อย คอนโดมีคู่ อันนี้ก็เต็มร้อยนะคะ คอนโดคนโสดก็มีคู่ อันนี้
หัวทรงพระกรุณา
สรุปรวมก็คือ
พระราชทาน
เฮ้ย
เครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆ
โอ้โห ทุกคนได้รับความพึงพอใจเยอะมาก
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
แบบตอนเนี้ยฉันแบบ ฉันได้ลอยไปบนฟ้าไกล ฉันจะมีอะไรที่ดีกว่าเธอ ฉันรู้สึกว่าฉันบ้าละ
ฤทัยใส่ในการส่งเสริม
เดี๋ยวแค่นี้ล่ะนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะ
เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย
มันต้องได้สักห้าอันดิ
ผู้ด้อยโอกาส โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาที
ห้าอัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเชษฐาหมื่นแก้วเชิญ
มีก่อสร้างอยู่นะ
อุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน
อันนี้
ไปมอบแก่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
อ๋อ สระว่ายน้ำยังไม่ได้ตกแต่งลืมเลย
และสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจาก
อืม <laughs>
สมุทรปราการ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
โอเค เต็มละ
สวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกิดตระการ สังกัดกองต่อต้านการค้ามนุษย์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ
เออ ก็ โอ้โห เขาพาเด็กมาว่ายน้ำเล่นนะทุกคนดูดิ ถ้าฉันเป็นเด็กคนนั้นฉันตายตั้งแต่ลงน้ำแล้วนะ
ให้การช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพ
เออดิ เขาพาเด็กลงน้ำแล้วก็เอาไปว่ายเล่นน่ะ
อายุไม่เกิน
รู้สึกแบบเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
หรืออายุเกินสิบแปด
ที่แบบ
ปี ที่สมัครใจเข้ารับ
สระว่ายน้ำคนเยอะเกินไปมั้ง
พักอาศัยที่ปลอดภัย พร้อม
โหย เยอะแล้วมันหนักหัวพ่อแม่มึง
ฟูร่างกายและจิตใจ รวมทั้งการศึกษา
ตืด อันนี้เริ่ม อันนี้เริ่มหนักอาการกูเนี่ยเริ่มหนัก
ให้ผู้ที่เข้ารับการคุ้มครองสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่า
อ่า เดี๋ยวดูก่อน
ชีวภาวะ
ร้านหนังสือไร้ขอบเขต
ไป
ยังไม่ได้ก่อสร้างนะคะ
ในวันเดียวกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรด
ก็ก่อสร้างอยู่ในแม่นี่
ณ มณฑลวิถี เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่เด็กรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวนรวม สามร้อย
รวมสองอันก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็
อำเภอปากเกร็ด
เดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี สองเนาะ พอดีแบบ อี พี หนึ่งขอแค่นี้แหละ
สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน
แค่สระว่ายน้ำนี่ก็โดนด่าไว้เยอะแล้วเนี่ย
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์
วายเต็มร้อยแล้วค่ะ ความพึงพอใจเต็มร้อยแล้วค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวมันจะเกินเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ
มหานคร
ก็มีประมาณนี้
เพิ่มมากขึ้นและมี